อะไรมันถาโถมแรงขนาดนี้ซึ่งมีลูกสองคน
อืม อืม
มีพี่แมนคนโต ลูกคนเล็ก ลูกสาวก็อยู่เมืองนอก ตอนนี้หมดเลย ทำยังไง ตั้งสติ เฮ้ย เราต้องสู้ เราต้องอยู่ให้ได้ เราต้อง เราต้องทำเพื่อลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกเราไม่ได้ผิด ลูกเราบริสุทธิ์คิดอย่างนี้เสมอนะจนคนก็พูดว่า
อืม
ชอบพูดว่าลูกฉันไม่ผิด ลูกฉันไม่ผิด ก็มันไม่ผิดจริงๆนี่เว้ยเออ
แสดงว่าต่อหน้าลูกเนี่ยเราจะต้องแบบเข้มแข็งให้ลูกเห็นอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ถูกถูกต้อง เวลาไปหาเขาที่นู่นก็เหมือนกัน แม่สบายดี พี่แมน โอเคไหม นี่เขาก็สบายดีครับแม่ไม่ต้องห่วง
อืม ตอนที่แมนอยู่ในนั้นน่ะหัวใจเราเป็นยังไงมั่งอะเธอ
โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไง คนเป็นแม่นะอ้วน
อืม
มันก็ดาวอะดาวตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าลูกจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
ลูกโดนกลั่นแกล้งไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเขาไม่ให้ประกันรู้เลยวันแรกเราก็ไปวิ่ง วิ่งหาลูกอยู่ข้างล่างนะวิ่งแม่งชกอดทนนะลูกสู้ๆนะแม่จะสู้อยู่วันนี้คือต้องให้กำลังใจลูก
อืม
แล้วเราก็ต้องเข้มแข็งด้วย ถ้าเราอ่อนแอ
อืม
ใครจะช่วยลูก แล้วเราก็ต้องให้ลูกเห็นว่าเราต้องช่วยลูกได้ เชื่อไหมวันนั้นน่ะ ทุกอย่างนะโบกมือบายบาย ลูกสู้นะแม่สู้แม่สู้พี่แมนแม่สู้ถามเขาที่ก็จำได้ไหม
อืมอืม
คำพูดเนี้ยแต่พอกลับมาบ้านนะอ้วน พี่ป๋องนี่สุด
อืม
สุดเลยร้องไห้อยู่คนเดียวบนห้อง มัน เอ๊ะทำไมเราไม่เคยทำบาปทำกรรมเนาะอาจจะทำนิดๆหน่อยๆเราไม่รู้
อืม
แต่เราอะทำบุญทำกุศลเยอะมากทำไมเราต้องมาโดน อะไรมันถาโถมแรงขนาดนี้ซึ่งมีลูกสองคน
อืม อืม
มีพี่แมนคนโต ลูกคนเล็ก ลูกสาวก็อยู่เมืองนอก ตอนนี้หมดเลยทำยังไง ตั้งสติ เฮ้ย เราต้องสู้ เราต้องอยู่ให้ได้ เราต้อง เราต้องทำเพื่อลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกเราไม่ได้ผิด ลูกเราบริสุทธิ์คิดอย่างนี้เสมอนะจนคนก็พูดว่า
อืม
ชอบพูดว่าลูกฉันไม่ผิด ลูกฉันไม่ผิด ก็มันไม่ผิดจริงๆนี่เว้ยเออ
แสดงว่าต่อหน้าลูกเนี่ยเราจะต้องแบบเข้มแข็งให้ลูกเห็นอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ถูกถูกต้อง เวลาไปหาเขาที่นู่นก็เหมือนกัน แม่สบายดี พี่แมน โอเคไหม นี่เขาก็สบายดีครับแม่ไม่ต้องห่วง
อืม
คือต่างคนต่างปลอบใจ
เราเป็นแม่ลูกอะเรารู้นิสัยกันอยู่แล้ว
อืม
เออ
แค่แค่กระพริบตาเราก็รู้แล้วแม่เรารู้สึกยังไง
อืม
เราก็เหมือนกันมันเหมือนเราต้องหลอกกันเอง
อืม ใช
บางทีเรามาเจอแม่แม่บอกว่า
่
แม่จะถามประโยคเดียวทุกวันแล้วทานอะไรลูกวันนี้
อืมอืม
ไหวไหม
อืม
อืมอืม
เออ
ไหวครับแม่
เออ
อืม
ผมทานได้อยู่สบายไหม
เออ
พอได้ครับแม่
อืม
แล้วพอเสร็จประโยคนี้คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วรู้เลยเวลาหันหลังออกจากกันเวลาหมดเวลาเยี่ยมเราเยี่ยมได้แค่วันละยี่สิบนาทีพอเดินออกมาผมบางทีก็เป็นลม ช่วงแรกๆผมแล้วก็ผมก็เชื่อว่าแม่ก็ร้องไห้
อืม
ร้องไห้
คือคือผมจะมีความหวังตลอดประมาณแบบสักสิบโมงผมจะเดินไปดูหน้าแดนว่าแบบ รายชื่อแม่มาเยี่ยมหรือยัง
อืม
นั่นคือความสุขเดียวของผมในนั้นสามเดือนแรกนอนร้องไห้ทุกคืนไม่ให้ใครเห็นแบบ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตผม
บางวันไป เต็ม
เข้าไม่ได้
มีครั้งเดียว ที่ไปแล้วเต็มแล้วอดเข้าไม่ได้ตั้งแต่นั้นไปแต่เช้าตลอด
อืม
กลัวไม่ได้เจอลูก
ต้องไปก่อนสี่ชั่วโมง
ต้องไปก่อนสองสามสี่ชั่วโมงอ่ะ
นั่งอยู่ตรงนั้นสามสี่ชั่วโมง
ใช่แล้วก็ขับรถจากเนี้ยลาดพร้าวเนี่ยไปงามวงวาน
อืม
ทุกวันซ้ำอยู่อย่างเงี้ยซ้ำอยู่อย่างเงี้ยซ้ำอยู่อย่างเงี้ยวันไหนที่ไปถ่ายละครตอนนั้นมีถ่ายละครอยู่พ่อเขา
อืม
ขากระเป๊กกระเป๊กกระเป๊กขับรถไม่ได้นั่งแก๊ปไป
อืม
นั่งแก๊ปไปหาลูกกลัวลูกไม่ได้เจอ เสร็จแล้วก็นั่งแก๊ปกลับแล้วเรารู้ว่าความหวังของลูกอยู่ตรงนี้ไง
อืม
เออมันเยี่ยมไม่ได้วันหยุดราชการกับเสาร์อาทิตย์เออ
แล้วก็สุดท้ายมันก็ผ่านไปนะคะเรื่องที่เลวร้ายผ่านไปทีนี้
ผ่านไป ผ่านไป